ครับคลิปที่ 3สำหรับอัดปลาลงมื้อนี้ครับ ครับเอาได้ปลามา500เศษๆนี่แหละครับ500กว่ากิโลครับ แอกขึ้นมาเร็วปลาจะเดือดมึง หนีมาแล้ว น้ำมันไปถือมันพุ่น เอามันไปใส่หลุมอื่น ครับ เหลือเยอะเหลือเยอะครับ แข็งแรงดีครับแข็งแรงดี ครับไม่ใหญ่นาครับไม่ใหญ่นา มันอยู่บ่อพุ่นบ่มีผู้ใดเอาเงี้ยมาเกี่ยเด้ มาอยู่หนองบัวน้อยมีแต่เศรษฐีเด้เอาเงี้ยมาให้กิน เงี้ยขนาดห้ำเขาก็ฮ้อนแล้วฮ้อนอีกเด้ เพื่อสิ เอามาบ่อนี่ ขนมปังก็โอ้ยปั่น เอาอย่างดี เอาลงหมองนี้แล้วครับเอาลงหมองมันเริ่มนี่แหละครับ โมนี่ครับ มื้ออื่นก็สิไปขนมาอีกครับ มื้อฮื้อ ถ้ามันหยุดก็คือสิหยุดจับหมู หยุดจับหมูน้อยส่งครับ มื้อวันพฤหัสขนสวายครับ วันพฤหัสสิไปขนสวายมาลงครับ สวายไส้ ใหญ่ยักน้อยครับสวายไส้ใหญ่โอเคไปครับ มันใหญ่บ่ท่านพี่น้องครับปลาเลี้ยง เกือบพ่อปีด้วยครับนี่ มันได้โตซ้ำนี่ เพิ่นอัดลงหลายมันบ่ใหญ่เงี้ย อาหารบ่ถึงผมว่า ครับ ผมก็เลยว่าเอามันบ่นั่นก็เอามาไว้พี่ก็ได้ครับ ครับมันฮอด เวลาที่เพิ่นที่ เอาเงินส่งธ.ก.ส.ครับ ครับเฮาก็ พี่น้องบ่ต้องห่วงหรอกว่า ผมปลาบ่อ้วนครับได้มาจากพี่น้องผมก็ไป เอาปลาครับผมจะไปซื้อปลามาลงมัดแหละครับ ให้มันแน่นบ่อไว้ครับ ครับ ให้มันแน่นบ่อไว้ ถ้ามันปลามันแน่นครับ
2 โลเหรอ
ส่วนสิกินบ่กินนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ เพราะว่าเบื้องต้นครับ
มีแต่บอกว่า
ครับ เบื้องต้นนี่เฮา
หาหยังเลยนี่
ไป หาปลาค่อที่แอมีบ่ เอ๊ะ เอก มาตัวผู้หลักผู้ใหญ่ ตัวทหารเนี่ย บ่ธรรมดาเลยครับนี่ เคยเป็นทหาร 2 ปีเต็มๆ ครับ เป็นลูกน้องพ่อใหญ่อ้วนแหละครับ นี่ละ ไอ้นี่ละคือขังใส่ตู้เสื้อผ้าสองมื้อ ลืมคาวครับ <laughs> จนเห็นน้ำออกจากตู้ เอ้า ตู้พี่บ้ายังจะเหี่ยวเป็น เลยคิดพ้อว่าขังบักแอไว้หั่น <laughs> แม่นบ่แอ แม่นตัว อย่าแสดงบาดนี่ กับหลานพ่อใหญ่อ้วนเลยครับ แต่ว่ามันบอกซ้ายหันขวาหันยากหลาย จับขังในตู้เสื้อผ้าซื่อ ดีตัวมันบ่ขี้ใส่ตู้ <laughs> สองมื้อมันคืออดได้แอะ นอนอยู่ในตู้สี่เหลี่ยม เฮ็ดเส้นมึงบ่บาด
ออกเด้อ โอ้ ปลาเข็ง ปลาเข็ง
นี่ครับ ยีสกใส่งาม อ๋อ ปลาเข็งเอาออกให้มัน โอ้ย
โอ้ ไป ไป
เออ มันสิตาย
ไป ไป
นี่ ปลาเข็งอยู่หัวมือนี่ลุง เออ เอาให้แอะซะ เออ ไป ครับ คลิปที่ 3 ครับ อัดปลาลงครับ โอ้ย บ่คอ บ่คอ บักแอดีใจหลาย เออ มึงก็ยังดีตัวแอ ได้ทั้งปลาค่อปลาเข็งมา มันก็ครบสูตร
ปล่อยไว้นะ
พอสิถ่ายคลิปสุดท้ายได้นี่เอก
ใกล้เบิดแล้วนะ
สิเบิดแล้ว ได้อีกครึ่ง
เอา มัน 5-6 นาทีแล้ว มื้ออื่นยังคอยถ่ายต่อ โอเคครับ
เบิ่งดีๆ เด้อ บ่ค่อย
ครับ มื้ออื่นยังเบิ่งอีกต่ออีกครับ มื้ออื่น มื้อนี้ให้เพิ่นพักลากพักไว้อีกก่อนครับ โอเคครับ